สวัสดีครับ ผมช่างหนึ่งร้าน My Store นะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีตัว จอ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ที่ทัชสกรีนไม่ค่อยได้นะครับ หรือทัชสกรีนเสียนะครับ การลอกจอของ สิบเอ็ด Pro Max ก็คือจะมีแบบ เปลี่ยนทัชนะครับ แล้วก็จะมีตัวเปลี่ยนกระจก แต่ถ้าตัวเปลี่ยนทัชจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับว่า จอนี้ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นจอของ iPhone หรือไม่นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแค่กระจก ก็ จะไม่มีการแจ้งเตือนนะครับของ iPhone นะครับ คือถึงจะมีการแจ้งเตือนแต่ตัวนี้เปลี่ยนก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ก็คือทัชได้ปกติ ทัชใช้ได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันจะมีการแจ้งเตือนเพราะว่าเราเปลี่ยนทัชนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจอตัวนี้ ทัชมันเสียแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้เราก็ใช้ตัว test จอตัวนี้นะครับ test จอตัวเดิมนะครับ ตัวนี้จะ test ได้ละเอียดนะครับ จอ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ก็ผมก็เขียนตำหนิไว้เหมือนเดิม เขียนเป็นเลขอะไรไว้ทั่วไปนะ ตัวนี้สามารถเช็ดออกได้นะครับ เอาแอลกอฮอล์เช็ดออกได้ ตัวนี้ที่ทัชเสียเพราะว่าการกระแทก ไปโดนชั้นทัชนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูครับ อันนี้ก็เช็คเหมือนเดิมครับ หน้าขาวดำครับ ก็มีไล่สีครับ แล้วก็หน้าสีเทา แล้วก็หน้า สามสีครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าสีน้ำเงินครับ สีเขียว สีแดงครับ แล้วก็หน้าสีดำไม่มีแสงเล็ดลอดนะครับ ตัวนี้หน้าขาวครับ ไม่มีจุดดำ ไม่ขึ้นเส้นนะครับ เห็นไหมครับ แค่เราเปิดมาหน้าที่เราจะเทสทัชทัชก็จะทัชไปเองเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ คือทัชจะเสียช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือทัชจะไม่ตรงนะครับ ครับ ถึงจะเป็นเวอร์ชันไหนก็เสียนะครับนะครับ เห็นไหมครับ ทัชจะขาดนะครับ ทัชจะขาดนะครับ แล้วก็เราลอง test ขอบข้างดูครับ เห็นไหมครับ ไม่สามารถไปได้นะครับ เส้นสีเขียว นี่นะครับ ไม่สามารถทัชได้ แบบนี้คือทัชเสียเราเปลี่ยนทัชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราเปลี่ยนทัชกันแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราลอกทัชนะครับตัว สิบเอ็ด Pro Max นะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าทัชสกรีนได้ปกติหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามา test นะครับ ตัวนี้การที่เราจะลอกกระจกนะครับ เราต้องเอาขาหรือเขาเรียกว่าตัว ล็อกจอนะครับ โครงขาโครงจอนะครับ ตัวนี้นะครับ การที่จะเอาตัวนี้ออกเราต้องไปเจียนะครับ เจียขาออกนะครับ ทำให้กระจกมันแตกนะครับ เราก็จะได้ ลอกง่ายขึ้นนะครับ การที่แบบนี้นะครับ เราก็เอาออกแล้วค่อยลอกนะครับ มันก็เลยกระจกก็เลยแตกนะครับ ตัวนี้เรามาเทส ดูครับ นี่นะครับ จอเดิมนะครับ เขียนตำหนิไว้เหมือนเดิม หน้าสีขาวนะครับ แล้วก็เทสเหมือนเดิม แล้วก็ หน้าทัชสกรีนนะครับ อันนี้ จอนี้ทัชสกรีนได้ปกตินะครับ เราลองมา test ขอบข้างดูนะครับ ตอนแรกนะครับ ตรงนี้มันผ่านไม่ได้นะครับ ก็คือทัชมันเสียนะครับ ตอนนี้คือใช้ได้ปกติเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราลองดูอีกทีนึงครับ โอเคครับนี่ก็ใช้ได้ปกติ ในหน้าเมนูนะครับก็สวยเหมือนเดิมนะครับการเปลี่ยนทัชจะไม่มีผลต่อสีหน้าจอหรือทัชสกรีนนะครับ ก็ใช้ได้ปกติแค่จะแจ้งเตือนนะครับ ในการตั้งค่านะครับ โอเคอ่าตัวนี้อ่า ก็ เรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็ประกอบเครื่องได้แล้วครับลอกกระจก สิบเอ็ด Pro Max ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าท่านไหนหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่ต้องการลอกกระจกหรือต้องการสอบถามข้อมูล เกี่ยวกับหน้าจอมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad ทุกรุ่นนะครับก็ติดต่อมาทางเพจร้านหรือช่อง YouTube ของร้านนะครับก็ท้ายนี้ก็ขอรบกวน Subscribe ของช่องทาง YouTube ของ อ่าทางร้านหน่อยนะครับขอบคุณครับ